สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนพี่แตนนะคะ เป็นหัวหน้ากลุ่มเซ็นเตอร์พวงที่อยู่ในกลุ่มการเรียนรู้ทำสวนสู่ความสำเร็จนะคะ ก็อาจารย์นุนะคะ ก็พามาลงแปลงแล้วก็ สาธิตการแต่งดอก แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลดอกทุเรียน ในช่วงต่อๆไปนะคะ หรือว่าบางส่วนที่แบบยังไม่มีดอกอะไรเงี้ยควรจะทำยังไง แล้วก็โชว์ให้ดูว่าการแต่งดอกเนี่ยควรจะแต่งแบบไหนบ้าง นะคะ โดย เดินดูในสวนพี่แตนตอนนี้ก็คือคนมาเยอะมากก็เดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันนะคะ ว่าอาจารย์นุจะสอนอะไรบ้างในวันนี้นะคะ สวนพี่แตนนะคะก็จะเป็นสวนทุเรียนพันหมอนทองนะคะ ก็จะเป็นสวนที่สวยมากๆเลย คือเราเห็นพัฒนาการของสวนเนี้ยมาตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มทำใบหนึ่งทำใบสองแล้วก็จนกระทั่งถึงตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็น ระยะที่มีดอกแล้วก็สวยงามมากแล้วก็พัฒนาเร็วมากๆเลยนะคะ โดยพื้นที่ของสวนนี้นะคะ จะอยู่ที่พลวงจังหวัดจันทบุรีนะคะ ดอกจะอยู่ในระยะมะเขือพวงนะคะ ซึ่งดอกก็ติดดีมากๆเลยค่ะ อันนี้พี่แตนเขามีการแต่งไปบ้างแล้วนะคะ การจะแต่งดอกเราควรที่จะต้องดูว่าต้นที่เราจะแต่งเราอยากจะไว้กี่ลูก แล้วแต่ละกิ่งเราจะไว้กี่ลูก โดยเราจะเอาดอกบริเวณที่อยู่ใกล้ๆต้นออก แล้วก็ตรงปลายๆกิ่งออกด้วยค่ะ จากนั้นเราก็แต่งดอกตามที่เรากำหนดไว้ อย่างเช่น กิ่งนี้เราต้องการไว้สามลูก เราก็แต่งให้เหลือไว้สักหกกระจุกก่อนก็ได้ โดยเว้นระยะห่างกันประมาณสักสามสิบเซนค่ะ อ๋อ แล้วดอกที่เราเลือกไว้เนี่ยก็ควรจะเป็นดอกรุ่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นระยะมะเขือพวงก็ควรจะเป็นระยะมะเขือพวงทั้งหมดเลยค่ะ ในแต่ละกิ่งนะคะ แล้วก็ในแต่ละกระจุกก็ควรจะมีจำนวนดอกที่พอๆกันด้วยนะคะ เหตุผลที่เราต้องแต่งดอกเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเราไว้ดอกเยอะ ดอกก็จะพัฒนาช้า เพราะว่าต้องแย่งอาหารแย่งน้ำกัน หรืออาจจะทำให้ดอกร่วงได้นะคะ และความรู้อีกอย่างหนึ่งที่เราได้ในวันนี้ก็คือ ถ้าเราไว้ลูกทุเรียนที่อยู่ใกล้ๆต้นมากๆเนี่ย จะมีข้อดีก็คือเราจะไม่ต้องโยงเลย หรือถ้าโยงก็จะใช้เชือกน้อย แต่แต่แต่ข้อเสียก็คือ ทุเรียนจะแก่ช้ากว่าตรงปลายกิ่งนะคะ แต่ตรงปลายกิ่งมากๆเนี่ยก็มีโอกาสเสียหายเหมือนกัน ดังนั้นเราควรจะเลือกระยะที่พอดีนะคะ
ผมเป็นคนที่ ทำดอกทุเรียนทำดอกใหญ่มาก เพราะเวลาดอกใหญ่ก้านใหญ่มันจะส่งผลถึงเวลาขึ้นลูกนะครับ ถ้าดอกใหญ่ก้านใหญ่เวลาขึ้นลูกมันก็จะลูกใหญ่ง่ายนะครับ ฉะนั้นเวลาสังเกตดอกเนี่ย ถ้าเวลามันขาดมันขาดอาหารโดยเฉพาะแคลเซียมเนี่ย ดอกมันจะติดยากครับ ดอกมันจะใหญ่แล้วมันจะติดยาก ให้สังเกตตรงนี้นะครับดอกถ้าเป็นทรงดอกบัว เนี่ยทรงดอกบัว มันจะมีปลายปลายมีปลายถ้าเป็นทรงมนกลมนะครับใหญ่แล้วมนกลมอันนั้นจะติดยาก แล้วลูกจะโตยากเพราะว่าเกสรตัวเมียข้างในจะไม่เหมือนกันกลับไปไปแกะดูได้ครับถ้าใครมี ทรงดอกบัวครับถ้าเป็นถ้าถ้าเกิดสมมติว่าใครกลับไปนะครับแล้วดอกทุเรียนตัวเองถ้าเป็นทรงมนกลม ให้รีบเปลี่ยนฉีดแคลเซียมเข้าไปช่วยบ่อยๆนะครับ มันจะได้มันจะได้ตรงนะครับ ถ้าเป็นทรงดอกบัวไม่ต้องห่วงครับใครบอกว่าดอกใหญ่แล้วมันจะมันจะนั่นไม่มีทางครับ ติดแล้วดีมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเกสรตัวเมีย
อ๋อ
ว่าจริงอ่ะผมว่าไหม ดอกดอกกลม
ดอกกลมมันอยู่อย่างนี้เนี่ย ดอกกลมเป็นยังไง ดอกกลม
เกสรตัวเมียจะเล็กนะครับ
อ๋อไอ้กลมแบบนั้นน่ะเหรอ
เกสรตัวเมียจะเล็กๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูดอกดอกทรงดอกบัวนะครับ ทรงดอกบัว นี่ทรงดอกบัว ต้องมันโตนะมันจะเห็นชัดครับอันนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่ยังไม่ชัดเท่าไหร่ เนี่ย เห็นไหม มันจะสั้นกว่ากันหน่อยนะ นะ แต่ยิ่งโตมันจะยิ่งส่งผลไปเรื่อยครับมันจะมันจะเล็กสั้นกว่ากันเห็นชัดเลย มันจะกลมมันจะสั้นแล้วมันจะเล็กกว่าก้านมันจะเล็กกว่าการการติดดอกมันจะยากกว่าฉะนั้นเวลาที่เป็นดอกขึ้นมาพยายามใช้แคลเซียมให้ต่อเนื่องครับ คนคนคนมักจะบอกว่าเวลาเอาไว้ดอกอ่ะเอาดอกไว้น้อยๆเอาลายๆแบบนี้แต่ถามนับจำนวน เนี่ยลายแบบนี้ถ้าหนูมีจุดๆๆๆอย่างเงี้ยลายแบบนี้นะหนูลองไปนับจำนวนดอกใกล้เคียงกันกับกับพวงอันนี้ดูนะ อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะนับให้ดูเลย เดี๋ยวจะนับให้หนูดูเลย อ่าเดี๋ยวจะนับให้หนูดูอ่าหนูนับดอกเลยนะอ่ะ อ่าหนูนับนู้นกับนับอันนี้นะใกล้เคียงกันไหมด้วยสายตาอ่ะนะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันเสร็จอันนี้โอกาสติดแน่นอนไหม
แน่นอน
เพราะด้วยจำนวนมันเยอะ
ค่ะ
อันนี้ติดแน่นอนไหม
แน่นอน
ติดแน่นอนเยอะเพราะจำนวนมันเยอะอันนี้หนูอันเนี้ย อ่ะสมมติสมมติลายนะลายลายมันลายน้อยกว่านี้อ่ะ ลายน้อยกว่านี้อ่ะ อ่ะโอกาสติด เยอะไหม
น้อย
น่ะน้อยลงแล้วถ้าสมมติหนูหนูไว้แบบนี้นะหนูไว้แบบนี้ปุ๊บอันนี้ พี่แจนไม่ได้มาเราเราสาธิตได้หมดอันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติดอันนี้ไม่ติด อันนี้ติดพืชแล้วเนี่ย
อ่า
ตำแหน่งหนูได้ไหม
ไม่ได้
ครับอันนี้ อันนี้ติด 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 อ่ะหนูคิดดูว่า
อืม
อันไหนควรทำมากกว่ากัน
อืม
เนี่ยดูหนูดูนะถ้าตรงเนี้ยติดเนี่ยเนี่ย ติดติดกันดอกเลยน้อยน้อยน้อยๆเกิดมันติดอยู่ตรงนี้หมด อันนี้ไม่ติดเลยหนูมาไว้ตรงนี้พืชเลยไหมแต่นี้หนูแน่นอนหนูติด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 หนู ระยะหนูได้แน่นอนเลย สวยงาม
การได้มาลงแปลงเนี่ย นอกจากที่เราจะได้ความรู้ตามหัวข้อที่ เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของการแต่งดอกทุเรียนนะคะ เรายังสามารถที่จะพบเจอปัญหาที่แปลงปัญหาที่หน้างาน แล้วก็สามารถที่จะสอบถามได้เลย ว่าอย่างเช่นต้นเป็นโรคแบบนี้เนี่ยควรจะรักษายังไงหรือว่าดูแลยังไง หรือแม้แต่ว่าถ้าที่สวนเราเนี่ยมีปัญหาอะไรเราก็สามารถที่จะสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนทั้งกับอาจารย์ แล้วก็คนที่มาร่วมลงแปลงในวันนี้เลยนะคะ
ที่ตรงนี้แต่ของหนูมันมันอยู่ที่อากาศแต่ช่วงวันที่หนูให้น้ำอากาศทำให้ ถ้าอาหารตรง
นี่เราก็ดูอาจารย์นุสาธิตการแต่งดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะรีบกลับแล้ว กลับไปแต่งดอกของตัวเองบ้าง ซึ่งมีอยู่น้อยนิด แต่เราก็พยายามแต่งต้นที่มีเยอะเราก็จะแต่งลองแต่งดูนะคะ สำหรับใครที่ ชอบนะคะ แล้วก็อยากติดตามการทำสวนทุเรียนของพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วต่อไปถ้าเรามีความรู้ดีๆอะไรอีกเราก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย